เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
7:10 น.สุภชัยบอกภูมิใจไทยตั้งทีม support รัฐมนตรีของพรรคสู้ศึกซักฟอกด้านสิริพงษ์เผยไม่ส่งสสลงแข่งเมืองนครศรีธรรมราช 7:24 น.สุทินรับยังไม่มีการนัดวิป2ฝ่ายคุยหาข้อสรุปกรอบเวลาการซักฟอกหวังรัฐบาลใจกว้างยอมรับตามที่ขอ5วัน 7:37 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดตากระบุชายแดนแม่สอดยังปกติไม่มีทหารเมียนมาเสริมกำลังขณะคุมเข้มโควิดปิดชั่วคราว16โรงเรียนตรวจเชิงรุกกว่าพันราย ล่าสุด 7:55 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยภาคเหนือภาคอีสานยังเย็นถึงหนาวส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครอากาศอุ่นขึ้นภาคใต้มีฝน10%
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup